Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ทักษิณสั่งตายไม่ต้องเผา ให้การต่อสู้และชีวิตเป็นอมตะของครอบครัว เผยรู้ใครลอบสังหารสี่ครั้ง เรื่องนี้คนในครอบครัวเรารู้หมด เพราะไม่อยากให้เขาต้องไปเจอกับคนที่ไม่คิดดีกับเรา ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เผยแพร่คลิปในวันคล้ายวันเกิด ครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปี ผ่านเว็บไซต์ ทักษิณ Official โดยเป็นคลิปวิดีโอที่นายทักษิณให้สัมภาษณ์เรื่องเส้นทางชีวิต ครอบครัว โอกาสกลับเมืองไทย และคำสั่งเสียว่าถ้าตายไม่เผา คลิปวิดีโอช่วงหนึ่ง นายทักษิณกล่าวว่า ผมอาจโง่เรื่องคน เพราะประสบการณ์เป็นคนบ้านนอก ชีวิตเราง่ายๆ อยู่บ้านนอก โตบ้านนอก พอมากรุงเทพมหานคร ชีวิตก้าวกระโดด ผ่านสังคมกรุงเทพ น้อยไป สังคมของอีลิทน้อยไป เราจึงไม่อยู่ในสังคมอีลิท แม้ฐานะเราอยู่ในสังคมอีลิท แต่แทนที่จะเข้าสังคมกับอีลิทไปเข้าการเมือง เลยกลายเป็นคนซื่อบื้อคนหนึ่ง ไม่ได้ถึงกับ hurt หรอก เพียงแต่ว่าเสียดายตัวเอง น่าจะเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองมากกว่านี้ ผมไม่เคยกลัวตาย ผมโดนลอบสังหารมาสี่รอบแล้ว ผมเฉยๆ ผมถือว่าคนเราถ้าจะตายมันก็ตาย ยังไม่ตายก็คือยังไม่ตาย ถามว่าทั้งสี่ครั้งให้อภัยหมดหรือไม่ นายทักษิณตอบว่าเป็นเรื่องที่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะผมไม่ค่อยเชื่อว่าชาติที่แล้ว ชาติหน้าไม่รู้เป็นกรรมเป็นเวรอะไร มันไม่เกิดขึ้นลอยๆ ผมรู้ว่าใครเป็นคนทำ เรื่องนี้คนในครอบครัวเรารู้หมด เพราะเราไม่อยากให้เขาต้องไปเจอกับคนที่ไม่คิดดีกับเรา เมื่อเจอแล้วต้องระวังตัวแค่นั้นเอง และผมเองก็สั่งครอบครัวแล้ว ถ้าตายไม่เผา ให้เก็บไว้ เก็บร่างไว้ไม่ให้เผา นี่คือสิ่งที่ผมต้องการให้การต่อสู้ของผม ให้ชีวิตผมเป็นอมตะของครอบครัวของลูกหลาน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ